สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้แอดมินก็มีแนวทางหวยฮานอยสามนอยมัดรวมมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุน การพนันทุกชนิดเป็นแค่สถิติแนวทางตัวเลขเท่านั้นค่ะ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลของฮานอยที่แอดมินให้ไปของเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนแปด หกสี่ นะคะ แอดมินให้เด่น ห้า หก แปด วิ่งลูด หก แปด นะคะ เด่น หก นะคะ แอดมินให้ หกศูนย์ หกสาม หกห้า และ หกเก้า นะคะ เด่น ห้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด นะคะ ส่วนเด่น แปด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า และ แปด หก นะคะ อ่า ผลของฮานอยนะคะ ผลที่ออกนะคะ รอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษออก เก้าหกสอง นะคะ และ แปดสอง นะ นะคะ เข้าเด่น หก นะคะ รอบพิเศษเข้าเด่น หก นะคะ ส่วนตัวเจาะแอดมินเจาะหลุดไปนะคะ อ่า แล้วก็มีเด่น แปด นะคะ เข้าเต็มเต็ม แปดสอง อันนี้เด่น หก นะคะ เข้าเต็มเต็ม แปดสอง นะคะ เข้าเต็มเต็มค่ะ ส่วนปกตินะคะ ฮานอยปกตินะคะ อันนี้เด่น แปด ด้วยนะคะ ฮานอยปกติ เจ็ดเก้าสาม และ หนึ่งแปด นะคะ เจ็ดเก้าสาม เด่นไม่มานะคะ เจาะไม่ผ่านนะคะ อ่า แล้วก็ หนึ่งแปด หนึ่งแปด เข้า แปด นะคะ เด่น แปด เด่น แปด นะคะ เข้าตัวกลับของ นะคะ ของ หนึ่งแปด นะคะ เข้า แปด หนึ่ง ตัวกลับของ หนึ่งแปด นะคะ ผิดพลาดประการใด แอดมินก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วน วี ไอ พี ค่ะ หนึ่งศูนย์เจ็ด และ หนึ่งสาม นะคะ ตัวนี้วิ่งรูดนะคะ ตัวเด่นไม่มานะคะ อันนี้แอดมินก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไม่เข้านะคะ หนึ่งศูนย์เจ็ด และ หนึ่งสาม นะคะ หนึ่งสาม ก็หลุดไปนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็แอดมินก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ ฮานอยนะคะ แนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนแปด หกสี่ นะคะ แอดมินให้ตัวเด่น เด่น สอง ห้า นะคะ วิ่งรูด ห้า นะคะ วิ่งรูด ห้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เจาะตัวเจาะนะคะแอดมินเจาะให้ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 เจ็ด อ้าวแอดมินข้ามค่ะห้า หกด้วยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดมินเจาะให้ก็สามารถเอาตัวเด่นตัววิ่งไปรวมกับตัวเลขที่ อ่า เอฟ ซี ท่านใดชอบได้เหมือนกันนะคะ ใช้ได้ทุกรอบค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ส่วนตัว ตัวที่แอดมินชอบเป็นกรณีพิเศษนะคะแอดมินชอบ สอง หก สอง สี่ ห้า ห้า นะคะ ห้า เจ็ด แล้วก็ห้า หกค่ะ ใครชอบก็กดแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะไม่ว่ากันเนาะ ตัวเลขได้จากการคำนวณนะคะมีเข้ามีหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ แอดมินก็ขอกำลังใจเช่นเดิมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ